สวัสดีครับวันนี้แม่ของออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดบ้านบึงหัวนาเมืองเซบั้งไฟครับ นี่ครับบรรยากาศครับแม่ค้า ขายซีนงัวครับพี่น้องครับโลละสองร้อยบาทครับ นี่ครับเป็น
มาซื้อรถรถสองร้อยได้
บ้านเจ้าขายซีนงัวถูกเนาะราคานะเนาะบ่แพงเนาะ สองร้อยบาทครับพี่น้องครับเป็นงัวงัวกี้เนาะ
งัวลาดบ้านเฮานี่แหละ
โดยนี่ครับพี่น้อง มักกินจุกับก็มีครับซีนงัวและพวกตับนะครับมักหัวงัวตีนงัวหางงัวก็มีครับพี่น้องหลายแห่งแนวกินนะครับพี่น้อง เป็นร้านขายไข่เป็ดกับร้านนี้นะนี่ ไข่เป็ดแล้วครับบึงบรรยากาศเป็นพี่น้องข้างในนะ โอ้พี่น้องครับช่วงนี้ครับอาหารธรรมชาติหลายๆครับพี่น้อง
ว่าดอก
เออ
เอาทุกคนสองถุงนี้เนาะ
เออสองถุงสิบพันพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ ผักจองก็มีพวกไข่มดแดงครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ ไข่มดแดง ร้านนี้ครับพี่น้องขายเฮ็ดแถมมดแดงตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่
แม่นแหละ
อยู่ที่จานนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย บรรยากาศในหน้าเดิมนะครับพี่น้องอาหารธรรมชาติหลายครับ อู้พี่น้องเอ้ย ร้านนี้ครับพี่น้องไข่มดแดงตึงเลยครับพี่น้องนี่ก้อยกินแซ่บครับร้านนี้นะนี่นี่เพิ่นขายถาดละสี่สิบบาทครับสองหมื่นกีบพี่น้อง เขียดขาค่ำพี่น้องเอ้ยมกกินแซ่บครับร้านนี้
หกสิบบาทครับเขียดขาคำ
สดเลยครับ
บรรยากาศระหว่างทางครับพี่น้องครับวันนี้พามาเลาะเที่ยวตลาดบ้านบึงหัวนาเมืองเซบั้งไฟ แขวงคำม่วนสปป.ลาวครับตลาดขายของป่าริมทางครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับเมื่อกี้ ราขายบักกะทันครับเมื่อกี้นะซื้อไว้นะครับบ่มีเงินจ่าย ติดหนี้เพิ่นไว้ครับพี่น้องเมื่อกี้นะ
ห้าพันบาท
นี่ครับ ห้าพันกีบสิบบาทพี่น้องเอ้ยนี่นะนี่ บักกะทันครับพี่น้องครับมะขามป้อมมันก็มีพวกหอยครับนี่
มีครบไอ้
หอยจูบหอยขมครับพี่น้องครับ บักข้าวโพดก็มีครับพี่น้อง ข้าวโพด
ห้าพันไอ้
ห้าพันกีบสิบบาทเนาะไหมครับเนาะโอ้นี่ครับพี่น้องนี่
นั่นแหละไอ้ อันนี้ก็ห้าพันไอ้
ห้าพันกีบ
หวานหวานไอ้
โดย แล้วมีพวกดอกแคผักด่างขมพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับยังแม่เป็นตาแซ่บเนาะ
กินลาบกินส้ม
กินลาบกินส้มเนาะพี่น้องเอ้ย
เลย
กินข้าวแรงวันนี้เนาะบ่ายสามโมงแล้ว
ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเนาะ นี่ครับพี่น้องครับ
อืม
หอยครัวพี่น้องเอ้ยหอยครัวนั่น โอ้หางผึ้งก็มีพี่น้องครับ
คือไหมมะกอกสามถาดสิบนะ
หางผึ้งครับพี่น้องครับห้าสิบพันกีบร้อยบาทพี่น้องนี่นะนี่ ปิ้งกินแซ่บครับ สบายด
สบายีดี
อันนี้ขายอย่างนอกนี่ฮะ
ขายหมักเพชรขายหอยนี่
หอยครัวเนาะ
หอยขัวแม่เลยขัวธรรมชาติ
หอยครัว หอยครัวหอยธรรมชาติครับพี่น้องครับ
อืม
เอ๊ะ
โอ้ ปลาฟ้าบ่
ปลาฟ้านี่เนาะ ปลาฟ้า
พี่น้องเลยนี่นี่นี่เอียนพี่น้อง
โอ้โหหมูพี่น้องครับ หมูกี้หมูกี้ขายอยู่ตลาดบ้านขาขี้ไก่ครับพี่น้อง มีอยู่สองตัวพี่น้องเอ้ย
ครับนี่คือคลิปตัวอย่างบางตอนตลาดริมทางที่เมืองเซบั้งไฟแขวงคำม่วนสปป.ลาวครับพี่น้องรอติดตามชมคลิปเต็มด้วยครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวช่วงบุญธาตุเซียวตะบองเมืองตะแกกแขวงคำม่วนสปป.ลาวโปรดติดตามรับชมด้วยครับพี่น้อง